สวัสดีครับ เจมินFordครับผม วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมคุณลูกค้าทุกท่านมาชมกระบะตอนเดียวข้างหลังผมนี้เลยนะครับสีดำคันนี้ กระบะตอนเดียวคันนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะครับผมสำหรับรายละเอียดรุ่นราคาเครื่องยนต์เป็นยังไงกันบ้างรวมถึงชุดแต่งรอบคันเดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปเลยนะครับไปกันเลย ครับผม กระบะตอนเดียวสีดำหล่อๆคันนี้นะครับผมเป็นรุ่น Ford XL ขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะครับคันนี้ ราคาอยู่ที่ 652,000 บาทนะครับผม Ford XL ขับเคลื่อน4ล้อตัวนี้มากับเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับผมขับ6 สปีดนะครับผม แรงม้าจะอยู่ที่160แรงม้าแรงบิดจะอยู่ที่385 นิวตันเมตร เครื่องยนต์ก็แยกส่วนซ้ายขวาชัดเจนนะครับเหมือนเดิมโช้คอัพฝากระโปรงหน้าของ Ford ช่วย ให้สุภาพสตรีหรือว่าผู้ที่สูงอายุเรี่ยวแรงน้อยแล้วเนี่ยทุ่นแรงได้เยอะนะครับผมเพราะว่าฝากระโปรงของ Ford อาจจะมีน้ำหนักมากนะครับผม คันนี้นะครับชุดแต่งรอบคันเนี่ยกระจังหน้าเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนนะครับเป็นกระจังหน้าเดิมใส่ชุดครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายให้นะครับผม กระจังหน้าจะเป็นสีดำด้านอย่างนี้นะครับผมไม่มีไฟตัดหมอกนะครับสำหรับ XL ตัวขับเคลื่อน4ล้อตัวนี้นะครับผม มาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะครับ ด้านข้างเนี่ยจะใส่เป็นคิ้วล้อแบบมีหมุด6นิ้วนะครับผมเป็นหมุดหลอก หมุดหลอกนะครับผมไม่ได้เจาะตัวรถนะครับแล้วก็ลูกค้าเลือกใส่เป็น แม็ก 16 นิ้วพร้อมยาง AT นะครับผมของ Hankook นั่นเอง ในส่วนของแม็กและยางเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาแม็กลายไหนสีไหนยางของยี่ห้ออะไรเลือกได้หมดเลยนะครับผม เราต่อกันมาด้านข้างนะครับผม ด้านข้างที่ติดเพิ่มให้ก็จะเป็นคิ้วกันศาสตร์นะครับผมแล้วก็ฟิล์มรอบคันฟิล์มเซรามิกนะครับ คิ้วกันศาสตร์ สติ๊กเกอร์ด้านข้างเนี่ยก็จะมีลายสาดโคลนของ Ford ให้เลือกกว่า100 ลายอยู่แล้วนะครับผมหรือว่าลูกค้าอยากได้เป็นชื่อบริษัทแบบนี้หรือว่าอยากได้เป็นชื่อแก๊งชื่อลูกได้หมดเลยนะครับสามารถออกแบบได้เองเลยหรือว่ามีแต่ว่าข้อความมีชื่อแก๊งชื่อกลุ่มมาให้แต่ยังไม่ได้ออกแบบไว้เนี่ยอยากให้เราช่วยออกแบบให้ก็ยินดีนะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับบอกกันได้หมดเลย ด้านหลังนะครับผม ติดเพิ่มให้ก็เป็นกระบะ liner นะครับผมติดเพิ่มให้ กระบะของ Ford เนี่ย เนื่องจากแชสซีของเราเนี่ยเป็นชิ้นใหญ่ขึ้นรูปชิ้นเดียวนะครับผม ทำให้แข็งแรงและสามารถรับน้ำหนักบรรทุกเนี่ยได้ถึง 1.3 ตัน โดยไม่ต้องเสริมแหนบนะครับผม ความลึกของกระบะเนี่ย ลึกที่สุดนะครับแล้วก็บรรทุกได้มากที่สุดในตลาดโดยไม่ต้องเสริมแหนบนะครับผม ครอบฝาถังน้ำมันนะครับผม ลูกค้าบางท่านก็กลัวแบบว่าเวลาไปเติมน้ำมันเนี่ยเด็กปั๊มบางทีเขาใส่แหวนหรือว่าเล็บเขายาวอาจจะทำให้รถเป็นรอยนะครับผมก็ติดเพิ่มให้ลูกค้านะครับ ด้านหลังนะครับครอบไฟท้ายที่มากับชุดครอบไฟหน้าเมื่อสักครู่นะครับผม กันชนเหล็กนะครับผม คันนี้ลูกค้าเลือกติดเป็นของ Outlander นะครับผมพร้อมห่วงลากจูง2ห่วงนะครับ แล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนด้วยนะครับผม เป็นเหล็กจริงนะครับแข็งแรงนะครับผม แล้วก็สติกเกอร์ รวมถึงครอบมือจับฝาท้ายรูปดาบนะครับ เวลาเราใส่แหวนเนี่ยบางทีเราล้วงมือไปเปิดอย่างเงี้ยตัวแหวนเนี่ยอาจจะไปขูดรถเป็นรอยนะครับผมเราก็ติดครอบกันรอยให้ลูกค้าจะมีทั้งแบบธรรมดาแล้วก็แบบรูปดาบแบบนี้นะครับผมลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับผม ชุดแต่งรอบคันของคันนี้ก็หมดเท่านี้นะครับผม ครับผมภายในของ XL ขับ 4 คันนี้นะครับผม เปลี่ยนให้เป็นเบาะหนังนะครับผม พวงมาลัย มัลติฟังก์ชันนะครับผมควบคุมด้วยมอเตอร์ ทำให้องศาเลี้ยวเนี่ยแม่นยำเฉียบคมนะครับผมเวลาเข้าโค้งหรือว่าหักหลบกระทันหันเนี่ย ให้ความการควบคุมที่เฉียบคมแม่นยำนะครับรวมถึงเวลาเราถอยกลับรถถอยเข้าจอดเข้าซองเนี่ยพวงมาลัยก็จะมีน้ำหนักเบาสามารถ control ได้ง่าย คุณผู้หญิงคุณสุภาพสตรีเนี่ยก็สามารถ ใช้รถกระบะ ได้ง่ายนะครับเดี๋ยวนี้พวงมาลัยขับง่ายแล้วไม่ได้ยากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับผมในขณะที่พอเราขับเร็วๆเนี่ยพวงมาลัยก็จะหน่วงตามความเร็วด้วยนะครับผม เป็น central lock นะครับผม XL ตัวนี้ขับเคลื่อน4ล้อกระจกไฟฟ้า แอร์แบ็กคู่หน้านะครับผม หน้าจอก็จะเป็นตัวนี้เครื่องเสียงหรือลูกค้าไม่ชอบงี้ สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมสามารถติดตั้งเป็นจอ Android อะไรอย่างนี้ให้ลูกค้าได้แล้วแต่ความต้องการเลยนะครับผม แล้วก็นี่เลยครับระบบขับเคลื่อน4ล้อ จะมี 2H 4H แล้วก็ 4L นะครับผม ตัวปุ่ม 2H กับ 4H เนี่ย 2 High กับ 4 High เนี่ยสามารถบิดเปลี่ยนได้เลยที่ความเร็วไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมแต่ถ้าเป็น 4 low เนี่ย 4L เนี่ยหากจะบิดเปลี่ยนมาใช้ระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ 4 low เนี่ยแนะนำให้จอดรถให้สนิทก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นระบบขับเคลื่อนนี้นะครับผม โอเคครับคร่าวๆภายในของ XL ตัวขับเคลื่อน4ล้อตัวนี้ครับผมย้ำว่า 652,000 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับ กระบะตอนเดียว สีดำหล่อๆด้านหลังผมคันนี้นะครับผม คุณลูกค้าท่านใดสนใจกระบะ Ford ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับผม ทักเข้ามาหาผมได้เลยนะครับผมอยากใช้เงินออกรถยังไงแต่งรอบคันมากน้อยแค่ไหนลองทักเข้ามาคุยกันนะครับผมหรือว่าอาชีพนี้ออกได้ไหมเงินเดือนเท่านี้ออกได้ไหมเข้ามาปรึกษาได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกเงื่อนไขเลยนะครับผมรับประกันว่าจริงใจโปร่งใสปลอดภัย 100% นะครับ ซื้อกับเจ๊ไม่เก๊ไม่จกตานะครับ วันนี้ขออนุญาตลาคลิปนี้ไปเท่านี้ก่อนนะครับผมก่อนจากกันไปเนี่ยผมรบกวน คุณผู้ชมคุณลูกค้าทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเจมินFordหรือว่าคลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ